And we're live. Produced by the colleagues. Take one.
สวัสดีค่ะ 안녕하세요 นะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับสู่ YouTube Channel Name Frame อีกครั้งนะคะ Name Frame เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่คุณตามหานะคะ ไม่ใช่สโลแกนแล้วนะคะ คิดเองเมื่อกี้สดๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเฟรมจะมาแต่งหน้าเป็นโทนแบบว่าปากสีแดงนะคะ ที่ได้ reference มาจากปิง Red Velvet นั่นเองนะคะ เพลง Rookie Rookie นะคะ เพลง Rookie นี่แหละจะ Rookie Rookie ทำไมนะคะ เพราะเพลงมันร้อง 2 ครั้ง 3 ครั้งนั่นแหละค่ะ ชื่อเพลง Rookie นะคะเราก็เลยจะมาแต่งให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ คือเพลงนี้ออกมาปุ๊บเฮ้ยรู้สึกว่าแบบอยากแต่งหน้าได้ลุคแบบนี้ก็เลยเอามาแต่งนะคะ แล้วลุคนี้นะคะอาจจะไปแต่งในช่วงแบบวาเลนไทน์ก็ได้นะคะวาเลนไทน์เนี่ยหัวใจสีแดงกับปากของคุณที่สีแดงนะคะเฮ้ยวันนี้พูดจาแบบเหมือนเป็นโฆษณาอะไรบางอย่างเนาะอยากรู้ว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรนะคะ แต่สำหรับอย่าง Name Frame แล้วเนี่ยขั้นตอนไม่แตกต่างจากคลิปกันก่อนละค่ะ ก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เราจะย้ำอีกรอบนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ หลังจากที่ไม่ได้แต่งหน้านานเนาะเฟรมก็เลยอยากจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องลองไปชมกันเลย มากันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแล้วเนี่ยมาเตรียมผิวกันก่อนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเฟรมจะใช้ Make Up Factory นะคะ เป็น Make Up Base นะคะ นี่นะคะก็มาลงกันที่หน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้หน้าเราเนี่ยเรียบเนียนนะคะ อีกทั้งตัวนี้นะคะไม่เป็นขุยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยแล้วก็ป้ายไปเลยนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าของเรา เห็นไหมวันนี้โอ้โหมีการแบบเก็บหน้าผากนะคะ คนดูแบบเฮ้ยทำไมพี่เนมเฟรมถึงหัวเถิกขนาดนี้นะคะ กึ่งไปทางล้านเลยทีเดียวก็นั่นแหละค่ะ ตอนนี้มันกำลังจะถึงยุคของเฟรมแล้วค่ะหลังจากที่เพื่อนส่งลิงก์มาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่ามันเขียนว่าอะไรบ้างนะคะ ขึ้นเลยค่ะขึ้นตรงนี้เลยค่ะ มันเป็นเทรนด์แล้วค่ะเทรนด์สำหรับคนที่โดนเพื่อนล้อว่าลานหน้าผากเป็นแบบลานจอดเครื่องบินอะไรแบบนี้นะคะ แต่คนอาจจะบอกว่าแต่สำหรับหน้าผากของเนมเฟรมแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเทรนด์นะคะ อันนี้คือล้านนะคะสงสารตัวเองนะคะต้องกัดตัวเองไว้ก่อนนะคะก่อนที่คนอื่นจะมากัดเราเราควรทำร้ายตัวเองก่อนนะคะ จะได้ไม่เจ็บมากนี่นะคะโอ้โหทาแล้วแบบเนื้อมันเนียนมากๆเลยนะคะ ไม่มีความแบบว่าเหนียวเหนอะหนะที่หน้านะคะทาแล้วแบบเป็นแป้งแล้วแห้งรู้สึกว่าไม่หนาด้วยค่ะมาที่ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลง cushion กันนะคะ อย่างที่บอกไปวันนี้เราได้ reference มาจาก Red Velvet นะคะ เพลงใหม่นั่นเองก็คือเพลง Rookie Rookie My Super Rookie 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 โอ้โหลองแล้วเหมือนเพลงเขาจะพังเลยนะคะเนี่ยวันนี้นะคะใช้ L'Oreal นะคะตัวนี้นะคะ สี G1 นะคะ เป็นสีมีผิวขาวเหลืองนะคะ ก็มาใช้กันเลย บอกเลยว่าใช้แล้วชอบมากนะคะ มันดีแล้วก็ติดแน่นด้วย งานผิวเกาหลีก็จะต้องเนียนใสนะคะอยากจะลองแต่งแบบใสฝอนะคะแต่คือหน้าเนี่ยไม่ได้เลยนะคะแต่อย่างเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะใครไปดูก็ได้นะคะคือช่องลาลาดาเจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะนั่นนะคะเขาหมวยอินเตอร์มากคือหน้าแบบเฮ้ยหมวยแบบเราเนี่ยแหละค่ะแต่คือแต่งหน้าใสฝอได้สวยมากนะคะแต่ความแบบเขามีตาสองชั้นที่ชัดมากเราเนี่ยสิสักวันหนึ่งนะคะเราจะลองแต่งละกันเนาะเอาเจนยูเนี่ยมาเป็นไอดอลในการแต่งสายฝอนะคะสวัสดีเพื่อนถ้าดูอยู่นะ <laughs> เป็นเพื่อนเอกเดียวกันเนี่ยนะคะ หน้าก็จะได้แบบขาวใสอย่างนี้เลยมากันที่ขั้นเอาใหม่นะคะมากันที่ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาใช้คอนซีลเลอร์กลบใต้ตาดำนิดนึงนะคะวันนี้นะคะใช้ของ Maybelline New York ตัวนี้เนี่ยในช็อป Maybelline เนี่ยมันไม่มีอันนี้เป็นร้านที่แบบพวกนำเข้าของอะไรอย่างนี้นะคะก็ตัวนี้ดีมากนะคะอยากให้ลองไปใช้กันดูเราก็ปาดกันเลยนะคะ ทุกคนดูแล้วเฮ้ยใช้อะไรเยอะขนาดนี้อ๋อมันต้องใช้เยอะอย่างนี้นะคะสำหรับขอบตาอย่างเฟรมนะคะมาเลยค่ะแล้วเราก็จะใช้พับของ cushion เมื่อกี้นะคะกดนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะมา shading กันนิดนึงค่ะตอนนี้หน้ามีความแบบขาวโล้นมาก no มิตินะคะวันนี้เราจะใช้ตัวเดิมอีกแล้วค่ะของ NYX นะคะ มาเลยค่ะปาดตัวตรงที่หน้าผากก่อนเลยนะคะตอนนี้พื้นที่มันดูโล่งมากเลย ไม่ต้องหนักมากนะคะเพราะว่าเขาเหมือนจะไม่ shading กันเท่าไหร่ shading บางๆนะไม่ต้องหนามาใช้ตัวช่วยกันหน่อยนะคะอันนี้นะคะเป็นที่ปิดหัวเหม่งนั่นเองค่ะเราเรียกให้น่ารักหน่อยเนาะหัวเหม่งเนาะของ The Face Shop ค่ะต้องระวังนิดนึงเนาะอย่ามันจะเปื้อนไปลองใช้กันได้นะคะทุกคนมันก็ดีนำไปปิดจุดที่ลึกของหน้าผากตรงนี้นะคะของเฟรมได้นะคะจุดหลายเอเคอร์ของหน้าผากตรงนี้เนาะแล้วก็ปิดมาเนาะโอเคเห็นเป็นแบบเฮ้ยด้านบนเป็นเงาๆอะไรบางอย่างมันคือเหมือนไรผมแต่มันก็ดูจะไม่ใช่นะคะมาถึงขั้นตอนของการเขียนคิ้วกันนะคะก็ใช้ตัวเดิมเลยนะคะวันนี้ Cosluxe เจ้าเก่าเจ้าเดิมเราเฟรมจะปัดก่อนนะคะปัดตรงหางปัดตรงด้านหน้าสิหางอะไร เพลงใหม่ Red Velvet เนี่ยคือแบบตอนฟังครั้งแรกนี่นะไม่มีความติดหูนะอีกทั้ง MV ยังดูเข้าถึงแบบยากมากแล้วแบบฟังครั้งแรกเนี่ยเหมือนเพลงญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะแต่แบบพอตอนเนี้ยเฟรมอะติดหูมากจริงๆ เรื่องคิ้วไม่เท่ากันเนี่ยปล่อยมันไปเถอะนะคะทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนักนะคะถึงคิ้วจะเป็นมงกุฎของใบหน้าอย่าไปเครียดมากนะคะเรามีเรื่องอื่นให้เครียดมากกว่านี้เนาะโอเคค่ะหลังจากผ่านขั้นตอนคิ้วไปแล้วเนี่ยเราจะมาทา eye primer กันนะคะ โอเคของ Catrice นะคะมาทากันเลยที่ตา ตอนนี้แบบว่ามีใครดูซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรบ้างนะคะตอนนี้เฟรมเนี่ยออกแนวว่าเกือบจะว่างกับการดูซีรีส์เลยนะคะเป็นไปได้ยังไงนะคะปกติเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอาจจะต้องมี3เรื่องหรือว่า2เรื่องนะคะแต่ตอนเนี้ยเป็นช่วงแบบโล่งมากๆนะคะแต่เมื่อวานเนี่ยเฟรมได้ไปดูเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Tomorrow with You นะคะของช่อง TVN ที่ต่อจากเรื่อง Goblin นะคะคือแบบว่าแค่ EP เดียวเฟรมก็รู้สึกว่าสนุกนะคะคือชอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเอกเนี่ยเป็นนักท่องกาลเวลานั่นเองแล้วมันแบบเรื่องเวลาแบบไปรู้อนาคตก่อนแล้วมาแก้ไขในปัจจุบันคือแบบเฮ้ยเป็นเรื่องสไตล์ที่แบบชอบมากๆเลยนะคะอีกทั้งพระเอกก็ยังหน้าตาดีเนี่ยก็น่ารักก็คือนางเอกเรื่อง Oh My Venus นั่นเองนะคะมาค่ะต่อที่ตานะคะ หลังจากเมาท์มอยซีรีส์ไปแป๊บหนึ่งนะเรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะก่อนที่คลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้นะคะเรามาใช้เป็นสีเบจที่ตาก่อนเลยนะคะเป็นใช้ตัวเดิม จะใช้เป็นสีนี้ กับสีนี้สองสีนี้เราก็มาทากันเลยค่ะใช้มือนี่นะคะ หลังจากเราทาเบสที่ตาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบกล่ำๆน้ำตาลแบบนี้นะคะแล้วเราจะมาใช้ตัวนี้เลยค่ะเป็นอายแชโดว์ของมินิซูนะคะคือมันถูกแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะคือเนื้อมันเนี่ยไม่แย่เลยนะคะอีกทั้งสียังจัดมาอย่างลงตัวกันเลยทีเดียวนะคะอันนี้ราคาประมาณ99 บาทหรือว่า69น่าจะ99หรือ69ไม่แน่ใจนะคะลองไปดูได้นะคะที่มินิซูนะคะเฟรมซื้อที่เมกะบางนานั่นเองค่ะสาขาที่เมกะเราจะใช้สีส้มตรงนี้เนาะมาทากันเลยนะคะ โอเคทำนองนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วเรานะคะจะใช้สีส้มอันนี้แหละค่ะมาทาทั่วทั้งขอบตาด้านล่างเลยค่ะ เพราะดูจาก reference ในรูปเนี่ยมีความทองสีส้มๆโอเคนะคะแล้วเราจะใช้ใน palette เดียวกันเนี่ยนะคะสีน้ำตาลตรงนี้นะคะมาทาตรงบริเวณหางตานะคะใช้มือนี่แหละง่ายสุดแล้ว หลังจากได้สีน้ำตาลนี้เป็นแบบว่าเบสรองแล้วนะคะเราจะมาใช้สีน้ำตาลเข้มอีกนะคะมาใช้กันสี ตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทาด้านล่างก็ใช้สีน้ำตาลเข้มตรง ตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาสีขาวไฮไลท์ใต้โหนกคิ้วกันหน่อยนะคะ เฮ้ย ใครมีแบบซีรีส์เกาหลีแนะนำอะไรแบบนี้ก็แนะนำมาหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลย อยากดูมากตอนนี้รู้สึกโล่งมาก แล้วเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นดินสอของ Wet n Wild นะคะ เราจะมาเขียนด้านบนก่อนเลย เฮ้ยหรือเราจะไม่ใช้อันนี้ ใช้เป็นอายไลเนอร์เลยดีกว่านะคะ เปลี่ยนใจนะคะสำหรับคนอย่างเฟรมเนี่ยสามารถเปลี่ยนใจได้เสมอนะคะ ในช่องนี้นะคะ คนดูอาจจะแบบเฮ้ยนี่แกเตรียมตัวหรือเปล่า ไม่มีการเตรียมตัวนะคะ บอกได้แค่นี้คืออยากถ่ายมาถ่ายเลยนะคะ มาเลยค่ะ เรามาเขียน อายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์นะคะของอายไลเนอร์ของ Maybelline นะคะ Hyper Sharp Liner นะคะ
알려진 것과 달리 반항기 넘친 눈빛 내 친구들과 비교 말아줘. 구두 바늘
จะเป็นแบบกระดกนะคะ กระดกขึ้นมานิดนึง แล้วเราจะมาเขียนข้างต่อไปให้เสร็จก่อนเนาะ หลังจากเนี่ยที่เฟรมไปดูรูปมานะคะ แล้วรู้สึกว่าตรงหางตาเนี่ยเฟรมดู mix กันนะคะ ระหว่างของไอรินนะคะ รูปโปรโมทของไอรินเนี่ย ก็จะมีสีแดงๆส้มๆนะคะ เราจะมาใช้กันนะคะ อันนี้ก็ใน palette ของอันนี้เลยนะคะ เราจะใช้สี อันนี้มาทาตรงบริเวณหางตาด้านล่างกับหัวตาด้านหน้านิดเดียวเท่านั้นนะคะ ใช้หัวแปรงเล็กๆอย่างนี้
하고 12시가 돼도
นี่นะคะก็จะได้แบบว่ามีสีแดงตรงบริเวณหางตากับหัวตานั่นเองนะคะ แล้วเราต่อไปนะคะ เราก็จะมาดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ
아니라도 좋아 Just be mine 라라라라라 나 대신 웃어줄 거야 Okay
หายไปไหนอยู่นี่ นี่นะคะ โอ้โห ขนตาเด้งมากเลยนะคะตอนนี้ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ ปัดแก้มอันนี้ใช้ของ Essence นะคะ ตัวเดิมจากที่ถ่ายคลิปนางเงือกนะคะ โอเค เราจะมาปัดตรงบริเวณข้างแก้มตรงนี้นะคะ แล้วจะใช้อีกสีหนึ่งนะคะ เป็นของ Revolution นะคะ สีชมพูที่แบบโอ้แม่เจ้า สีแบบนมชมพูนม แต่มันนมมากอะ่ะ มันนมแบบเฮ้ย นมอะไรวะเนี่ย
훔쳐볼게 네 입술 너보다.
빠르게 또 빙그레
โอเคนะคะ ก็จะได้สีแก้มที่ดูนมๆเห็นไม่ค่อยชัด มาถึงโหมดของลิปกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างสุดท้ายของหน้าเราแล้วนะคะ เราก็จะมาลองผิดลองถูกไปด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้นะคะ เดี๋ยวใช้เป็น lip liner นะคะ ไม่แน่ใจอะว่าเป็นแบบสีมันจะผสมมาเป็นยังไงนะคะ แป๊บนะทุกคนใจเย็นก่อน ใช้ลิปของเมลินดานะคะ lip liner เมลินดานะคะ สีแดงนั่นเอง เป็นสีที่อย่างนี้ เราจะมาทาก่อนเลยนะคะ แล้วกินแล้วกินอ่ะโหยอีกนิดเดียวลิปไอรินแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ตายแล้ว อันนี้ลิปแม็กนะคะ สีแดงนี้เราจะมาทากันนะคะ โอเค ช่างมันต่อ เฮ้ย มันเหมือนไหม เป็นลุคที่ตาก็ดูเบาๆ แต่สีปากก็ แดงมาก ต่อเลยค่ะ ต่อเนื่องนะคะ ใช้ของคอลเลกชันนะคะ ตัวนี้ มาไลท์ตรงด้านบน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันไอรินไหนเนี่ย นี่มันไอคอกแขกหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ไอริน แต่เป็นไอคอกแขก เฮ้ย เอาเบ้าหน้าเต็มไปเทียบอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็น finish look นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำผมเลยมันเข้าเครื่องมากกว่านี้นะคะ แล้วเราจะกลับมา looky looky กัน นี่นะคะ ก็จะเป็น finish look นะคะ ที่ได้ reference มาจาก Red Velvet นะคะ เพลง Rookie นะคะ เพลงใหม่ล่าสุดนะคะ วันนี้เนาะก็ได้หน้าตาที่เป็นแบบเฮ้ยปากแดงนะคะ ปกติจะเป็นชมพูเข้มเนาะ อันนี้เป็นสีเวอร์ชันปากแดงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Name Frame Channel นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนนะคะ ที่จะเป็นสัญญาณกระดิ่งกิ้งกิ้งว่าให้เราแจ้งเตือนเวลาคนนี้ลงคลิปนะคะ ก็แจ้งเตือนไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเฟรมลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะได้เห็นว่าเฟรมเนี่ยลงคลิปแล้วก็จะรีบเข้ามาดูนะคะ แล้วใครที่มีข้อคำถามเนี่ยสงสัยหรือว่าอะไรเนี่ยเม้นมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฟรมเนี่ยจะตอบให้หมดเลยนะคะมาเม้นได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ Name Frame Channel ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย